ขอบคุณนะคะ อันนี้กล้องพี่จีดปะ มีงานอีกทีก็คือวันที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดของพ่อสอนรักยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ยี่สิบแปดเนี่ยสีคิ้ว ยี่สิบเก้าเฉลิมพระเกียรติ เอ่อสามสิบหนองบุญมาก โคราชหมดเลยนะคะ ของพ่อสอนรักเพชรวิเชียรแล้วก็วันที่หนึ่งของลูกเป็ดปากแบนนะคะหนูมีงานสี่วันติดกันนะ สี่วันยี่สิบเจ็ดไม่มีค่ะยี่สิบเจ็ดไม่มีค่ะ ยี่สิบเจ็ดไม่มีจ้าพี่ขวัญ มีงานสี่วันติดกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาตักมาไลฟ์ด้วย <laughs> ทีนี้ไม่มีวันเกิดหนูอะไม่มีไม่มีงานนะคะ ตุงฝากยอดได้นะ อืมอืม ไหว้ เดือนนี้สามสิบเอ็ดวันนะ อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ ไหว้ครูของพี่นุ่นวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะคะ เราซื้อกลุ่มปิดได้เลย แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยในวัน ในวันไหว้ครูมีคอนเสิร์ตด้วย วันวันไหว้ครูมีคอนเสิร์ตแล้วก็มีลิเกทั้ง สองวันจัดสองวัน จัดงานสองวัน ยี่แปดบอกตักได้เลยค่ะ กลุ่มปิดยังไม่ได้เปิดเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวบอก เดี๋ยวพี่กิ๊กเปิดแล้วเดี๋ยวหนูจะ เดี๋ยวหนูจะอันนี้ให้นะคะ เดี๋ยวหนูจะ เดี๋ยวพี่กิ๊กเปิดแล้วจะมาช่วยกันช่วยกันนะ ช่วยช่วยกัน ปล่อยบัตร ยี่แปดยี่เก้าสามสิบและหนึ่งใช่ค่ะ หยุดหยุดสามเอ็ดวันหนึ่งแล้วก็มีวันที่หนึ่ง อย่าลืมเข้าด้อมหนูนะ อย่าลืมเข้าด้อมหนูนะ อุ๊ย จะสี่พันแล้ว ดีใจ ทุกคน พี่ๆครับ เข้าด้อมหนูได้นะคะ นี่ หนู ปักไว้ให้หน้าช่อง ขออีกสิบคนได้ไหม ขออีกสิบคนได้ไหม แอดมินทำงานไวเนาะ พี่จี๊ด อ๋อ มีพี่จีนี่เองเข้ามา มายาวเลยเหรอ นี่ นี่ มายาวเลยเหรอ พี่เต้ถไอยพี่วาถาม ทุกคนแซวพี่เองหมดเลยนะคะ ตอนนี้ อยากให้มี อี พี สี่แล้วเนาะ สนุกอะเวลาเวลามันจบงาน อี พี ที่ลงละครเมื่อไหร่อะรู้สึกสนุกแล้วก็แบบ ไม่อยากให้มันจบเลย หนูไม่อยากให้มันจบเลย น้องพี่วา น้องพี่จีนน้องพี่เอกน้องพี่ๆทุกคน ไม่อยากให้มันจบเลยอยากให้มันมีต่อเนื่องเรื่อยๆอะ แต่ว่าก็จะมีคอนเสิร์ตอีกนะเดือน